คนไข้มาถามค่อนข้างบ่อยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกลือค่ะ เกลือสีต่างๆ เช่นเกลือชมพู เกลือดำ เกลือหิมาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
หมอมีแขกรับเชิญนะคะ เป็นอิงนะคะ มาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องโซเดียม อิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สรุปเดี๋ยววันนี้นะคะ เราคุยกันเรื่องโซเดียมนะคะ
เรียนรู้เรื่องสุขภาพกับคุณหมอเฉพาะทางทาง channel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ ท่านใดสนใจเกี่ยวกับความรู้ในการดูแลสุขภาพค่ะ ท่านสามารถติดตามช่องหมอไตให้คำตอบ ให้คำตอบในเรื่องของไต และยังให้คำตอบในเรื่องของสุขภาพ โดยจะมีการสัมภาษณ์คุณหมอเฉพาะทางเป็นประจำใน channel นี้นะคะ ท่านใดสนใจอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามช่อง อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลามีวิดีโออัปโหลดจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะ ท่านใดต้องการติดต่อเพื่อเป็นสปอนเซอร์ช่อง หรือต้องการปรึกษาคุณหมอเฉพาะทาง สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะคะ
ในฐานะที่อิงเป็นนักกำหนดอาหารที่เชี่ยวชาญสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยค่ะ เจอคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโซเดียมที่เป็นคำถามพบบ่อยที่อยากจะมาเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
อันเนี้ยเป็นคนไข้มาถามค่อนข้างบ่อยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกลือค่ะ เกลือสีต่างๆ เช่นเกลือชมพู เกลือดำ เกลือหิมาลัยอย่างเงี้ยค่ะ เกลือ ตัวของดอกเกลืออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนมาถามค่อนข้างบ่อยว่า พวกเนี้ยมันเป็นเกลือที่ลดโซเดียมจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเขาเคยได้ยินมาว่าคนเป็นไตบางคนควรกินเกลือชมพูคนกินเกลือสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าอย่างเกลือสีๆทั้งหลายแหละค่ะ เกลือหิมาลัยหิมาลายันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแยกกันก่อนค่ะ ดอกเกลือคือเกลือที่เกิดจากเกลือสมุทรการทำเกลือค่ะมีสองแบบ คือเกลือสินเธาว์กับเกลือสมุทร เกลือสินเธาว์คือเป็นเหมืองเกลือ เราไประเบิดออกมา แล้วเราก็ได้เกลือออกมา เป็นเกลือที่เกิดจากหิน เกลือสมุทรก็คือการเอาน้ำใช่ไหมคะ น้ำทะเลไปตากแดดทำนาเกลือกัน มันก็คือน้ำทะเลที่ถูกกักไปในการตากแดดอะค่ะ มันก็จะมีเหมือนกับว่าเรานึกว่าเรามีน้ำทะเลแล้วก็มีบ่ออยู่ใช่ไหมคะ ถ้ามันโดนแดดไปมากๆ มันจะเกิดผลึกเกลือขึ้นมาที่ลอยเหนือผิวน้ำอะค่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าดอกเกลือค่ะ ความเค็มจะเขาบอกว่าความเค็มมันจะนุ่มนุ่มละมุนกว่าเกลือที่เป็นเกลือสมุทรปกติ
อืม อืม
แต่ มันก็คือเกลือค่ะ แค่ว่าผลึกมันเนี่ยต่างไปจากเดิม ต่างไปจากเกลือปกติเท่านั้นเอง แต่มันก็คือเกลือเหมือนกัน ถ้าเรากินแล้วก็รับโซเดียมเหมือนกัน เพราะมันก็มาจากน้ำทะเลบ่อเดียวกัน แค่ว่ามันเกิดขึ้นมาก่อนเท่านั้นเอง ผลึกมันก็จะละเอียดกว่า อันนั้นก็คือเกลือสมุทรไปละ อันที่สองคือเกลือสินเธาว์ค่ะ เกลือสินเธาว์ก็คืออย่างที่บอกว่ามันมาจากเกลือแร่มันจะมาจากหินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็คือมันก็คือเกลือเหมือนกันค่ะ ให้รสชาติเค็มเหมือนกัน แต่การที่ว่าเกลือสินเธาว์บ้านเราจะเป็นสีออกขาวๆขุ่นๆใช่ไหมคะ มันจะเหมือนกับเป็นเกลือที่เขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดแต่เขาก็จะใช้ในการพวกของการหมักปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าซะมากกว่าส่วนมากจะไม่ค่อยเอามาใช้ในทำการทำเกลือบริโภคเท่าไหร่เนี่ยค่ะจะใช้พวกอุตสาหกรรมการหมักปลาทำไอศครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไอศครีมแบบปั่นในถังอะค่ะก็จะใช้เกลือสินเธาว์เข้ามามากกว่า ตัวเกลือของเกลือสินเธาว์ที่เป็นเกลือจากเนปาลก็คือเกลือหิมาลายันนะคะก็คือเกลือสินเธาว์จากประเทศเนปาลที่มันมีสีชมพูก็เพราะว่ามันมีตัวของ
อืม
แร่ธาตุค่ะเช่นพวกของแร่ธาตุพวกเหล็กอะค่ะปนอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกลือสีชมพูหรือเกลือหิมาลายันค่ะมันก็คือเกลือที่มีแร่ธาตุที่มันมีสีปนอยู่อะค่ะ ถ้าอย่างสมมติว่าอย่างสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะเราเอามาบดอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกของ เขาเรียกว่ายังไงมีของพวกของออกไซด์ของเหล็กอะค่ะก็คือเหมือนสนิมอะค่ะอยู่มันก็เลยทำให้เกิดสีชมพูเข้าไปในเกลือ
อืม
ทีนี้เนี่ยถามว่ามันทานได้ไหมมันก็จะมีเกลือชมพูสำหรับบริโภคด้วยแต่เกลือชมพูบางอย่างค่ะเขาจะใช้ในการทำสปาเพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนพวกของสารโลหะหนักปรอทได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเกลือที่เราจะใช้เกลือชมพูเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าเกลือที่เอามาใช้เนี่ยคือเกลือบริโภคจริงๆนะเขาจะเขียนว่า สำหรับการบริโภคหรือ for cooking แต่ถ้าสมมติว่าเกลือที่เป็นเกลือชมพูขัดผิวก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือต้องระวังหน่อยเพราะว่ามันคนละเกรดกันอันที่ต่อมานะคะก็คือเกลือดำเกลือดำอะค่ะมันก็เป็นเกลือเหมือนกันค่ะโซเดียมเท่ากันไหมก็คือเท่ากันอาจจะต่างกันแค่หลักทศนิยมซึ่งจริงๆก็คือเราก็นับเป็นเกลือเหมือนกันนะคะเกลือดำอะค่ะก็คือมันจะมีพวกของ ซัลเฟอร์อยู่อะค่ะเหมือนพวกของบ่ออยู่ที่ตามบ่อน้ำพุร้อนนะคะที่เวลาเราเอาไปบ่อน้ำพุร้อนแล้วเราไปไข่ไปต้มปุ๊บไข่จะกลายเป็นสีดำแต่ข้างในยังขาวอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะก็จะมีพวกของซัลเฟอร์อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเกลือสีดำเนี่ยนี่เคยลองซื้อมาแล้วลองมาบดดูค่ะกลิ่นจะเหมือนกลิ่นไข่แก๊สไข่เน่าอ่ะ
โอ้โห
กลิ่นจะแบบอย่างนั้นเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยก็คือสมมติว่าเราใช้ไปในอาหารนะคะมันก็จะทำลายกลิ่นรสของอาหารเราด้วยแต่ถามว่าปรุงได้ไหมคือมาต่างประเทศนะคะในต่างประเทศเขาก็จะบอกว่าเกลือแต่ละชนิดนะคะเหมาะกับเนื้อสัตว์กันแต่ละอย่างเช่น เกลืออย่างเขาบอกดอกเกลือค่ะเหมาะกับการทำพวกของปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือบ้านเราอ่ะดอกเกลือหาซื้อได้ง่ายแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แพงมากแต่ถ้าเกลือของเกลือสีดำเกลือดำเหมือนเกลือชมพูอะค่ะมันเป็นเกลือที่นำเข้าเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างแพงถ้าแต่ถามว่ามันคือเกลือเหมือนกันไหมมันก็คือเกลือเหมือนกันค่ะก็ความเค็มมันก็อาจจะเค็มเท่ากันด้วยซ้ำ แต่ที่เรารู้สึกว่าเค็มน้อยกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเกลือพวกเกลือสินเธาว์อะค่ะเวลาเขาเอามาบดอะค่ะ มันจะผลึกมันจะไม่บางเจ้าคือเขาเรียกไงเกลือสีชมพูอะค่ะบางที่อะเขาจะใส่มาเป็นหลอดอะค่ะแล้วให้เรามาบุหมุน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 เองอะค่ะ พอมันหมุนเองปุ๊บอะค่ะผลึกที่ได้อะมันจะค่อนข้างหยาบมันจะหยาบกว่าเกลือที่เราใช้กันกับเกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคของบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้มันละลายในลิ้นเราอะค่ะไม่ดีเท่าไหร่ เราก็รู้สึกว่ามันอะเค็มน้อยลงแต่ในปริมาณที่เท่ากันโซเดียมมันก็เท่ากันเหมือนเดิมค่ะ เราจะเคยเห็น
คนที่จะ ได้ความเค็มเยอะขึ้น <laughs> ได้ความเค็มน้อยลง
ใช่ใช่ค่ะก็คือมันจะ
ค่ะ
ความเค็มเค็มไม่เค็มอะค่ะส่วนหนึ่งมันเกิดจากว่ามันละลายบนลิ้นเราได้ดีหรือเปล่าเช่น เคยเห็นไอ้นี่ไหมคะไอ้มะขามอะค่ะลูกอมมะขามไอ้มะขามเคี้ยวหนึบมะขามที่มันเป็น มีเกล็ดใหญ่ๆอะค่ะเกล็ดเกลือใหญ่ๆอะค่ะ อ่ะเกล็ดเกลือใหญ่ๆอย่างนั้นอะเวลาบางคนอะเขากินเข้าไปเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยเกลือนั้นไม่ได้เค็มมากแต่ถ้าเขาลองเอาไปบดเป็นผงละเอียดอะค่ะมันจะเค็มมากขึ้น ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะดอกเกลือดอกเกลืออย่างที่บอกว่ามันเป็นแผ่น มันเป็นเกล็ดมันจะออกแนวเป็นแผ่นนะคะการละลายบนลิ้นเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้ละลายได้ดีเท่ากับเกลือป่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเวลาเขากินเข้าไปเขาจะรู้สึกว่าดอกเกลือมันจะออกแนวหวานกว่ามันจะเค็มน้อยกว่าแต่จริงๆคือมันเกี่ยวข้องกับการละลายบนลิ้นมากกว่าค่ะเกี่ยวข้องกับผลึกของมันแต่คือถามว่ามันคือเกลือไหมมันก็คือเกลือทำให้เราบวมน้ำได้เหมือนกัน
ค่ะวันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายนะคะอิงมาเล่าให้เราฟังหลากหลายเรื่องเลยนะคะแล้วก็หมอฟังเพลินเลยนะคะสนุกมากค่ะวันนี้อิงกับหมอจะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ